สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อนาคตประเทศไทยนะคะ รายการที่จะชวนจับตานโยบายและการเมือง ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับอนาคตของประเทศไทยค่ะ วันนี้อยู่กับคุณบุษรินทร์ยิ่งกิติกุลและดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงสะท้อนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อาจจะได้ยินเสียงเดียวเนี่ยนะแต่ว่าเราต้องย้ำอย่างนี้ค่ะว่ารายการอนาคตประเทศไทยของเราเนี่ยหยิบยกเรื่องของแลนด์บริดจ์มาพูดกันหลายตอนและก่อนหน้านี้พูดถึงประโยชน์ด้วยที่รัฐบาลหรือว่านายกเศรษฐาพยายามจะบอกนะคะพยายามจะเอาเรื่องนี้ไปขายให้กับนักลงทุนนานาประเทศแต่ว่าวันนี้ค่ะสิ่งสำคัญที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็คือการเปิดข้อมูลอีกด้านหนึ่งเรียกว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งในมิติของชุมพรด้วยรวมถึงระนองด้วยซึ่งเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องโครงการแลนด์บริดจ์การเปิดข้อมูลอันนี้เป็นหัวใจสำคัญ เพราะว่าเอาเข้าจริงนะคะ เอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ข้อมูลอาจจะมีข้อมูลซ้ำๆเราพยายามสกัดข้อมูลที่เป็นหัวใจสำคัญเพื่อให้เราได้รับทราบข้อมูลโครงการนี้และตัดสินใจไปพร้อมกันนะคะ
อืม
แต่ว่าจริงๆเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยพูดกันมาตลอดช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมเอเปกก็เป็นที่จับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะในเอเปกนายกทำหน้าที่เป็นเซลแมนนะคุณบุษรินทร์
อืมอืมก็คือก่อนหน้านี้ก็ไปวาดภาพให้ดูด้วยแล้วพอไปเอเปกอีกรอบหนึ่งก็ไปขายต่อเนื่องเลยนะคะต้องถือว่าเป็นการขายที่เรารู้สึกว่าจะกระตุ้นให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับของการมีโลจิสติกเลยแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยพอมาดูถามว่ามีเวทีรับฟังความคิดเห็นเกิดขึ้นในพื้นที่ไหมก็มีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันอาจจะทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับรู้ข้อมูลที่รอบด้านมีการคัดค้านเกิดขึ้นด้วย
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ในขณะที่นายกเดินหน้าขายโครงการนี้ดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้มาร่วมลงทุนกับโครงการนี้คู่ขนานกันอยากชวนคุณผู้ชมย้อนดูไทม์ไลน์การพยายามจะเดินหน้าโครงการเพราะว่าเราจะเห็นว่าณนาทีนี้การรับฟังความคิดเห็นของโครงการยังไม่เสร็จเลยนะคะแต่นายกท่านขายแล้วค่ะอาจจะมั่นใจในการเดินหน้าโครงการนี้
ค่ะ อ่า
ถ้าเราย้อนดูตั้งแต่ต้นหนึ่งมีนาคมปีหกสี่นะคะทางสนขหรือเรียกเต็มๆคือสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรลงนามว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการใช้เงินไป หกสิบแปด ล้านกำหนดเวลา สามสิบ เดือนระหว่างมีนาคมปี หกสี่ ถึงกันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะปี หกหก
ค่ะ
ให้ศึกษาให้แล้วเสร็จจากนั้นก็มีการจัดเวทีสรุปข้อมูลศึกษาในช่วงเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
อืมอืมแล้วก็ต่อด้วยการประชุมรับฟังความคิดเห็นอย่างที่คุณวิภาพรบอกไปว่าทำไปสองรอบแล้วนะคะครั้งแรกนั่นก็คือ อี เอช ไอ เอ คหนึ่งเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองนะคะก็คือคสองเดือนตุลาคมถึงธันวาคมที่ผ่านมาและครั้งที่สามเนี่ยค่ะเตรียมที่จะทำปีหน้าก็คือมีนาคมหลังจากนั้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์โครงการจัดหาผู้ร่วมประกวดราคาและในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็จะมีการเริ่มพัฒนาโครงการกันในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด แล้วก็คาดการณ์กันนะคะว่าจะเริ่มใช้ดำเนินการได้เนี่ยก็คือปี หกเก้า เลยค่ะ
ค่ะแปลว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์ที่คุณผู้ชมเห็นบนหน้าจอเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สามซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายจะจบในเดือนมีนาคมปีหน้าตอนนี้นายกเดินหน้าขายโครงการไปแล้ว
ค่ะ อืม
ท่ามกลางคำถามของประชาชนและภาคประชาชนบางส่วนว่าแหมเวทีรับฟังความคิดเห็นยังไม่จบเลยนะคะรายการของเราก็เลยเป็นพื้นที่ในการสะท้อนเสียงความกังวลใจบางส่วนรวมถึงข้อมูลอีกหลายด้านเลยค่ะกับคุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ชมค่ะภายใต้โครงการแลนบริดจ์ระนองชุมพรที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่านี่จะเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าถ้าทำได้จะย่นระยะทางระหว่างอันดามันกับอ่าวไทยจากท่าเรือน้ำลึกที่แหลมลิ่วจังหวัดชุมพรมาสิ้นสุดที่โครงการท่าเรือน้ำลึกแหลมอ่าวอ่างที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองระยะทางตรงนี้เขาบอกถ้าทำได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
ค่ะ คือก่อนหน้านี้อาจจะต้องอ้อมไงพอตัดตรง่นี้ปุ๊บมันก็จะย่นระยะทางได้มากขึ้นและที่สำคัญคุณเศรษฐาก็ย้ำเลยว่าเนี่ยแหละจะเป็นฮับสำคัญของโลจิสติกและทำให้หลายประเทศเนี่ยมั่นใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ใช ค่ะ จริงๆพอพูดแบบนี้ก็เลยมีคำถามว่าเราจะสามารถดึงดูดนักลงทุนที่เดิมทีเขาใช้ท่าเรือหรือว่า port ที่สิงคโปร์
ค่ะ
ได้หรือไม่แล้วการที่เราเอาเขาเรียกว่าคอนเทนเนอร์นะคะคุณผู้ชมที่บรรทุกมากับเรือขึ้นฝั่งลำเลียงทางบก
อืม
แล้วก็ลงน้ำอีกทีนึงเนี่ยมันจะคุ้มทุนไหมทีมงานของเราก็เลยไปคุยกับหนึ่งในท่านที่เคยเสนอความคิดเห็นเรื่องนี้มองเรื่องความคุ้มทุนการเอาขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคุณอรุณเขียวคงท่านเป็นอดีตฝ่ายหัวหน้าช่างกลประจำเดินเรือระหว่างประเทศตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะบอกว่าต้นทุนการขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์อาจจะสูงและใช้ระยะเวลานานจนอาจจะไม่จูงใจนักธุรกิจในรายละเอียดคุณอรุณยกตัวอย่างแบบนี้เวลามีเรือใหญ่ๆเข้ามาเขาเรียกว่าเรือแม่
อืม
ขนาดการบรรทุกจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน ตู้คอนเทนเนอร์การขนย้ายสินค้าจากตะวันตกถึงตะวันออกเอาปัจจุบันก่อนนะคะจะมีการแล่นเรือผ่านช่องแคบมะละกาหากคิดระยะทางจากปลายแหลมยวนผ่านช่องแคบมะละกาไปจนถึงหัวเกาะสุมาตราเข้าสู่เส้นทางเดินเรือหลักยังทวีปยุโรปหรือแอฟริกาหรือว่าไปที่อ่าวเปอร์เซียระยะทางของการแล่นเรืออ้อมตรงนี้เมื่อเทียบกับเส้นทางผ่านแลนบริดจ์ระนองชุมพรแล้วมันไม่ค่อยต่างกันมันต่างกันแค่หกสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเลยค่ะ จากเส้นทางเดิมที่ไปทางน้ำตลอดอ้อมหน่อยกับเส้นทางถ้าจะตัดแลนบริดจ์ระนองชุมพรมันต่างกันแค่หกร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้น
ค่ะ
ดูจากแผนที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าการสร้างแลนบริดจ์เชื่อมอ่าวไทยจากชุมพรไปอันดามันที่ระนองมันจะย่นระยะเวลาได้รัฐบาลบอกว่าน่าจะย่นได้ประมาณสักสองวัน
ค่ะ
แต่คุณอรุณมองต่าง
ค่ะคุณอรุณก็วิเคราะห์นะคะว่าความจริงแล้วเนี่ยตอนขนถ่ายก็ต้องยกตู้ที่มีน้ำหนัก แปดพัน ตู้เนี่ยของเรือแต่ละลำเลยนะคะซึ่งจะมีน้ำหนักตู้ละ สิบสี่ ตันคุณวิภาพรโดยเครนหนึ่งตัวจะยกได้แค่ทีละตู้เท่านั้น
อืม
สามารถทำเวลาในการยกตู้ได้สูงสุดก็ไม่เกิน สามสิบ ตู้ต่อชั่วโมงคราวนี้ถ้าหากใช้เครนสามตัว ในการยกตู้เพื่อย้ายตู้เนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาอย่างเร็วสุดเนี่ยสี่วันนะ
ค่ะ
แสดงว่าเมื่อกี้บอกสองวันนี่อาจจะขยายเวลาแล้วหรือเปล่านะซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำเวลาที่เร็วที่สุดแล้วโดยเฉพาะการยกตู้จำนวน
เป็นไปได้ยากอ่า
แปดพัน ตู้ลงมาในเรือในรอบเดียวอันนี้ยังไม่นับเวลาการเอาขึ้นเรืออีกนะ
ค่ะ
อาจจะมากกว่านั้น
อาจจะมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อรวมเวลาเอาตู้ลงเรือขนย้ายด้วยหัวรถลากหรือรถไฟความเร็วสูงไปบวกกับเวลาในการยกตู้ขึ้นเรืออีกฝั่ง เพื่อเดินทางต่อ คุณอรุณเขียวคงอดีตหัวหน้าช่างกลประจำการเดินเรือระหว่างประเทศ
อืม
ในฐานะที่ท่านเป็นนักเดินเรือระหว่างประเทศ แล้วบอกว่ามีประสบการณ์การเดินเรือกว่า สามสิบ ปี มองว่ารวมๆแล้วคงใช้เวลาไม่น้อยกว่า หกถึงแปด วัน ดังนั้นก็เลยวิเคราะห์ว่าในมุมธุรกิจอาจจะมองว่าต้นทุนเวลาเนี่ยเป็นต้นทุนที่นักธุรกิจอาจจะรอไม่ได้ค่ะ
คือในส่วนของแลนบริดจ์เนี่ย ถ้าตามประสบการณ์แล้วก็ ซึ่งผมเคยเคยเคยประจำการอยู่เรือคอนเทนเนอร์ที่บรรทุกตู้สินค้าเนี่ย ถามว่าแลนบริดจ์เนี่ยจะไม่จะไม่ตอบโจทย์ให้กับกับกับการขนส่ง ระหว่างประเทศเพราะว่า แลนบริดจ์เนี่ย กระบวนการของการ transshipment เขาเรียกว่าการถ่ายลำเนี่ยระหว่างจากฝั่ง จากฝั่งตะวันออกไปสู่ฝั่งตะวันตกของของ แลนบริดจ์เนี่ย เวลาที่มันจะมาเสียตรงนี้เยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง นะแล้วก็การที่ที่จะจะจะขนตู้บนบนรถยนต์เนี่ย อันนี้มันเป็นความเสี่ยง ที่ที่ บริษัทขนส่งเขาหลีกเลี่ยงนะครับเมื่อลงเรือแล้วเนี่ยเขาไม่มีความเสี่ยงเขาจ่ายค่าเสี่ยงภัยครั้งเดียว แต่ถ้าเอามาขนส่งผ่าน แลนบริดจ์เนี่ยเขาจะต้องมาเสียค่าเสี่ยงภัยค่าประกันภัยอีกรอบหนึ่งก็คือกรณียกตู้แล้วก็ ขนส่งบนรถยนต์ซึ่งการ ขนตู้ โดยรถยนต์เนี่ยค่าประกันภัยจะสูงกว่า ค่าประกันภัยทางทะเล
ฟังจากคุณอรุณเนี่ยมองว่ายังมีความเสี่ยงอยู่มีต้นทุนเรื่องของเงินที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
มีต้นทุนเรื่องของเวลา แต่อันนี้เป็นการคำนวณจากประสบการณ์ของคุณอรุณที่เคยเดินเรือขนาดใหญ่อย่างเงี้ยสามสิบ ปี แต่ทีนี้เรายังไม่เคยเห็นการคำนวณจากฝั่งภาครัฐนะคะ
อืม
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าถ้าภาครัฐมีการคำนวณตัวเลขที่อาจจะเวลาสั้นกว่านี้ต้นทุนน้อยกว่านี้
ค่ะ อ่า เขาอาจจะมีเทคโนโลยีอื่นๆหรือเปล่า
ต้องเปิดข้อมูลตรงนี้มาค่ะ
<laughs> ค่ะก็แน่นอนแหละว่า